วิธีเอาชนะความโชคดีและอยู่เหนือดวง หนึ่ง ให้ความคิดดีๆได้เติบโต โยนความคิดลบๆทิ้งไป สอง ถ้าใจมันได้ อะไรง่ายๆก็จะตามมา สาม ความจริงใจจะมีค่า ถ้าใช้ถูกเวลาและถูกคน สี่ การพิจารณาของผู้มากด้วยปัญญา ย่อมพิจารณาด้วยความใคร่ครวญ ห้า เลือกคบหาแต่คนที่อยากให้เราได้ดี หก เรียนรู้ให้ดีว่าตอนไหนควรพูด ตอนไหนควรเงียบ เจ็ด แม้ว่าคุณเป็นคนชอบเก็บตัว แต่บางครั้งก็ต้องเล่นบท extrovert ถ้าจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของคุณเอง แปด จงนำพาตัวคุณไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสเสมอ เก้า ไม่ปะทะหรือโต้แย้งพร่ำเพรื่อ เพราะมันจะทำให้คุณเปลืองพลังงาน ทรัพยากร และเวลา สิบ ต้องรู้ลึก ตื้น หนา บาง ของฝ่ายเขา และฝ่ายเรา แล้วคุณจะสามารถพลิกแพลง ลื่นไหลไปได้ตามสถานการณ์ สิบเอ็ด รู้จักนำความสามารถมาเป็นจุดแข็งของตัวเอง และปล่อยออกไปในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม สิบสอง ทำตัวแบบแมว แล้วจะได้ทุกอย่างแบบเสือ สิบสาม ความอดทนเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องถามตัวเองว่าอดทนไปเพื่ออะไร สิบสี่ สิบคำแรกที่ออกจากปากคุณสำคัญกว่าหมื่นคำที่ตามมา สิบห้า ความสุภาพ นุ่มนวล คือดาบเล่มหนึ่ง สิบหก เมื่อถึงเวลาดอกไม้จะบานเอง สิบเจ็ด การได้คิดทบทวนเวลาที่ล้มอาจจะทำให้ก้าวกระโดดไปได้ไกลขึ้น สิบแปด หนทางพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุด คือการเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เก่งๆ สิบเก้า มีโอกาสซ่อนอยู่ในวิกฤตเสมอ แต่คุณจะต้องหามันให้เจอ